โน้ตอุดมแต้พานิชเนี่ยดังไหมหลวงพ่อ ตัวเขาดังไหมปกติ
ปัง
ปังใช่ไหมเป็นคนที่ดังมากเลย
ปังเปรี้ยงปร้าง
เป็นคนที่ดังมาก
แล้วก็ค่อนข้างจะโดน อะไรอะ นักวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์อะไรต่างๆ ก็มีสองฝ่ายนะ อย่างถึงแบบว่าด่ายับเยินนี่ก็มี ส่วนหนึ่ง ที่ว่าไม่เห็นเป็นไร รับได้นี่ก็มีส่วนหนึ่ง ยังสนุกดีตามที่ อะไรแฟนคลับกันแล้วกัน แฟนคลับที่ยังดีอยู่
<laughs> ครับ
ก็แต่เรื่องนี้อยากจะทำความเข้าใจว่า เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงของรอเก้าที่ท่านได้ตรัสแล้วเอามาโยงใยกันเรื่องนี้ ที่จริง ถ้าจะบอกว่าตามที่คนอ้างเล่า ว่าทำไม่ได้หรอกนอกจากพวกดัดจริตอะไรอย่างนี้ ก็ต้องบอกว่ามันมาจากคำสอนที่พุทธเจ้าสอนว่าให้อยู่อย่างมักน้อยสันโดษสมถะ มักน้อยก็คือว่า ตามหลักว่า ผลิตให้มากทำให้มาก บริโภคกินอยู่ใช้จ่ายแต่น้อย เหลือจะได้เจียดช่วยผู้อื่น เนี่ยมักน้อยส่วนสันโดษ พอใจกับรายได้ที่มียินดีกับสิ่งที่ได้ พอใจกับสิ่งที่มียินดีกับสิ่งที่ได้ ไม่ก่อออกอาการที่เรียกว่า เสียหาย แล้ว แน่นอน คนที่อยู่ในอาการมักน้อยสันโดษ เรียบง่ายเนี่ยสมถะเนี่ยเขาเรียกสมถะ ถ้าจะไปดูกันให้จริงๆกลุ่มหนึ่งนะ ผู้นำทางวิญญาณ สันติอโศก เคยได้ยินชื่อใช่ไหม
อืม ครับครับ
เพราะท่านพอที่รักก็เสียแล้ว
ท่าน ท่านโพธิรักษ์เพิ่ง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 เสียไปใช่ไหมครับ
เพิ่งดับเมื่อเร็ว ปรากฏว่า เนี่ยต้นแบบ ที่ เรียกว่า มักน้อยสันโดษสมถะแล้วมา เป็นคำที่ฮิตอยู่ช่วงว่าเศรษฐกิจพอเพียง เนี่ย ท่านท่านตรัสไว้ประโยคหนึ่งที่ตอนมาชอบที่สุดตอนเริ่มคำนี้ใหม่ๆ คือว่า มักน้อยสันโดษนี้ไม่ใช่เอาแค่นี้พอไม่ต้องทำอะไรอีกแล้ว แต่ท่านเปรียบไว้ดีด้วยเหตุด้วยผลว่า เราเนี่ย มีแล้วก็อย่าหยุดหานะไม่ใช่ มีแค่นี้พอ เช่น เราต้องมีให้พอเพียงคือ ต้องมีให้พอเพียงคือ ถ้ามีไฟฟ้าใช้ คุณไม่เตรียมน้ำมัน คุณไม่เตรียมเทียนไข คุณไม่เตรียมไฟฉาย เวลาไฟดับ คุณจะไม่พอไปทำอะไรได้เลยห้องน้ำก็เข้าไม่ได้ เข้าครัวทำอะไรก็ไม่ได้ ไอ้ตรงนี้อาตมานึกชอบใจแต่มีคนส่วนใหญ่นะ ยังบรรยายยังเอาไปบรรยายแบบไม่เข้าใจ ก็มี
อืมครับอืม
นะ
แต่ว่าในใน
ถึงมันมันใช้ได้จริงนะ
อืม
อย่างสันติอโศกเขาไม่ใช่ดัดจริต
ครับครับ
ไม่เขาใช้ไม่ดัดจริตหรอก
อืม
เขาทำด้วยจิตวิญญาณ
ครับ
ความรู้จากศาสนาเนี่ยเอาไปทำ
ครับ
เอาละแต่เรื่องนี้ยังไงก็อยากจะบอกว่า
อย่างอย่างที่ผมบอก
ถ้า คนหนึ่งผิดพลาดไปบ้างในความรู้สึกของเรานะ บางทีเขาก็ไม่ได้ผิดจริงแต่เราเนี่ย มันมองไปแบบนี้ผิด ผิด ยอมไม่ได้ ก็เลยสบถคำสิ สบถคำเนี่ย ด่ามา เรียกว่าวรนุชบ้างอะไรบ้างเนี่ย แต่นี้ ยิ่งได้เจอความรู้ที่เขามาว่า คนที่ด่าแบบนี้ก็ไม่ได้ดู ไม่ได้ดูคลิปนี่
อ๋อรายรายการของที่เป็นโชว์เดี่ยวเนี่ยซูเปอร์ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยประมาณสองชั่วโมงนิดหน่อย
ว่ามันเป็นยังไง
ปรากฏว่าหลายๆท่านที่วิพากษ์วิจารณ์ ไม่ได้ตอบคำถามอันแรกฮะ ได้ดูหรือเปล่า คำตอบคือส่วนใหญ่จะดูแค่ส่วนที่ตัดต่อมานิดนึงไม่มีใครดูแล้วหลายท่านยังออกตัวเองว่าไม่ดูหรอกเสียเวลา
แต่ แต่วิจารณ์แบบชนิดที่
ฮะ
ยังกระดูห้ารอบ
นะฮะฮะ
แต่ไม่รู้นะมา ได้ดูแต่ประโยคที่เขายกมาว่าที่เขาไม่พอใจ
ครับ
ตรงนี้พูดได้ยังไงตรงนั้นพูดได้ยังไง
อืม
แต่นั่นแหละ มันต้องมีคนสองพวก
อืม
ชอบก็มีไม่ชอบก็มี
อืม
อ๋อแต่สองพวกไม่พอนะมันต้องมีพวกที่สาม ไอ้พวกนี้เฉยๆไอ้ฝ่ายชอบก็ชอบน่าดู
ฮะฮะ
ไอ้ฝ่ายโมโหก็โมโหน่าดูไอ้ฝ่ายที่อยู่เฉยๆก็สบายตัวไป
อืม
ยังไงก็ ขอให้ เชียร์ ชัง ชอบด่าเนี่ย ให้มันจบเร็วหน่อย อย่าต่อไปเยอะต่อไปยาวประเดี๋ยวไปมีคนจับประเด็นผิด แล้วก็ไปปฏิบัติต่อการผิดผิด ก็จะกลายเสียมิตรไป เสียมิตรนี่ไม่ค่อยดีนะ เขาบอกว่า ศัตรูร้อยคนเนี่ย แค่คนเดียวก็แย่แล้ว แต่มีมิตรเป็นร้อยเนี่ย ดี
อืม
อยากให้มีมิตรไมตรีรักษา ส่วนที่เคยชื่นเคยชอบไว้ ผิดครั้งเดียวนี่มันไม่เสียหายถึงการล้มละลายประเทศชาติ นะ แต่ก็ไม่ได้พูดยุยงว่าคอยข้าทำผิดต่อไปนะ แล้วก็จะไม่ทำให้เสียหายอะไรนี่ไม่ได้ยุยงนะ ระวังตัวก็ดี อย่างที่เขาพูดว่าสี่เท้ายังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พัง สองมือโดเดเซไปมั่งอะไรเงี้ย เขาเป็นฝีปาก มาว่าเรียกแขกเรียกเงินได้เยอะไม่น้อยมัน
อืม
แต่แต่หาคนที่จะพูดแบบนี้ทอล์กโชว์แบบนี้ยาก ยาก
ครับ
ลูกเหน็บลูกแนมเนี่ย แต่นี้อาจจะไม่รู้ละเหน็บแนมแบบไม่ถูกหูคนอีกกลุ่มหนึ่ง
อืมครับอืมหลวงพ่ออย่างอย่างที่ที่ถามหลวงพ่อเรื่องนี้แล้วก็เกริ่นเหมือนกับบอกหลวงพ่อไปก่อนเลยว่าหลวงพ่อคงไม่ได้ดูฉะนั้นเวลาไม่ได้ดูเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์ยากแต่สิ่งที่หลวงพ่อเล่าเมื่อกี้นี้ก็ก็ถือว่าอธิบายหลักการของแต่ละชุดแต่ละชุดให้ฟัง
อาจจะถูกใจ ยาก ใช่
ใช่ไหมฮะว่าถ้าถ้าหลักเศรษฐกิจพอเพียงนี่คืออย่างนี้
อืม
ถ้าไปเกี่ยวข้องก็ควรจะเป็นอย่างนี้
อืม
แล้วถ้าเข้าใจผิดก็จะออกมาแบบนี้
ใช่
แต่ถ้าเข้าใจถูกหรือไม่ถูกเป็นไปตามความรู้สึก
อืม
ก็อาจจะใช้ความรู้สึกมากไปก็ได้ใช่ไหมหลวงพ่อพูดประมาณนี้นะ
เออตรงเนี้ยสำคัญ
อืม อืม
นี่บางทีนะคนพูดนะ ผิดไม่มาก
อ่า
เผลอๆคนวิจารณ์
<laughs> ฮะฮะประมาณนี้
คนวิจารณ์ด้วยความเดือดดาล
ครับไอ้คำคำวิจารณ์ต่างๆครั้งนี้นะหลวงพ่อนะอ่าจริงๆแล้วผมผมจะเล่าเท่าที่ท่านผู้ชมคงทราบแล้วแหละแต่เอาเป็นว่าอย่างมีท่านผู้การเนี่ยอย่างน้อยท่านผู้การเรวัตท่านผู้การแต้มเนี่ยโดยเฉพาะท่านผู้การเรวัตนี่แบบแหมดุดันมากนี่นะ ท่านท่านก็พูดชัดเจนเหมือนกันนะโอ้โหแบบว่าคนเราเกิดมานี่ครบสามสิบสองมีบุญเก่าอ่ะมึงอาจจะจมูกใหญ่กว่ากูหน่อยอะไรประมาณนี้นะไล่ไปเรื่อยแล้วก็ตบสุดท้ายไปตบบอกว่า เนี่ยอย่าไปซื้อบัตรดูมันถ้าไปนั่งดูด้วยวันนั้นนี่จะขึ้นไปถีบบนเวทีเลยไม่งั้นก็เอารองเท้าปาใส่เวที
อ๋อ ถ้า ถ้าทำอย่างนั้นจริงนะ คือตอนพูดเนี่ยอารมณ์มันพาไปเหมือนเป็นได้ แต่เชื่ออยู่ในบรรยากาศ แฟนคลับเขาเต็มอ่ะ
ฮะ
ใครจะกล้าทำ
<laughs> อันนี้ไม่ได้ท้านะหลวงพ่อยกตัวอย่างให้ฟัง
ถ้าทำ ถ้าทำก็ไม่รู้กาลเทศะจังหวะเวลาสถานที่
พูดอย่างนี้นะบนบนเวทีเนี่ยก็ก็เขาแสดงเข้าไปไปอยู่หน้าเวทีจริงๆนี่ไปเปี้ยงป้างส่งเดชนี่ก็ไม่ได้แล้ว
<laughs> เนี่ยตอนนี้ตอนออกอากาศ พูดให้มันแลมันเนี่ยนะ คนมันก็เคลิ้มตาม
อืม
เพิ่มมีอารมณ์ที่ ร่วมสกรรมโน้ต
<laughs> ครับ
มันก็เลยทำให้เรื่องจบยากอยากให้เมืองไทยเนี่ยรู้สึก ไงจบเร็วสงบเร็ว มันจะได้มุ่งหน้าสมองคิดเรื่องอื่นทำกันต่อไปไม่งั้นก็ย้ำคิดย้ำทำวน กันอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็คนที่พูดต่อไปก็ต้อง แน่นอน คงได้บทเรียนแล้วล่ะ
<laughs> ที่จริงผมว่าในในในคนที่ดูรายการนะ รายการเรานี่ยังไม่ออกหรอกแต่ว่าในในไลน์อ่ะของของโลกวันนี้เนี่ยจะมีคนส่งเข้ามาคอมเมนต์เรื่อยๆบ่อยๆทุกเรื่องนะเวลาหลวงพ่อพูดหรือไม่พูดอะไรแต่อันนี้เขายังไม่ได้พูดเลยนะเขาส่งเข้ามาเองเลยนะโหเนี่ยส่งมาแบบเชียร์ใหญ่เลยเชียร์ทั้งโทษนะเชียร์ทั้งคุณเรวัชเชียร์ทั้งผู้การแต้มอะไรเงี้ยแล้วก็โทษทีด่าด่าโทษพอสมควรเรื่องเรื่องนี้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงอะไรพวกนี้ผมอ่านเสร็จแล้วผมก็ไม่รู้ทำยังไงเพราะว่า
ใช่
ตอนหนึ่งท่านท่านเองเวลาส่งไลน์เข้ามาหนึ่งคนเนี่ยผมผมก็พิมพ์กลับเข้าไปว่าเออด้วยความเคารพนะครับท่านท่านได้ดูดูหรือยัง เขาเขาก็ด่ามาต่อเรื่อยๆครับผมก็ส่งไปถามว่ารบกวนจริงๆอยากทราบว่าท่านได้ดูรายการ สองชั่วโมงหรือยังก็ด่ามาอย่างเดียวเลยฮะคือไม่ไม่ตอบว่า
<laughs> เนี่ยปัญหาอารมณ์คนนะ
<laughs> ฮะ
อารมณ์สังคมคนมันเกิดไง
ฮะฮะ
มันไม่รู้เหตุรู้ผลเท่าไหร่หรอก
อืม
แต่ว่าอารมณ์พาไป
ครับ แต่ว่าเอางี้เวลาใครก็ตามแต่ไปพูดถึงใครว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นของรักของหวงของเคารพบูชาของเราเนี่ยใครมาแตะก็ไม่พอใจแน่นอนคือคือ
เอาละสรุปว่า คนที่ เป็นเหตุให้เขารุมสกรรมเนี่ย ก็ต้องปรับปรุงระวังตัวและส่วนคนที่อัตพุทธพือเนี่ย ขอให้ได้ข้อมูลให้ครบด้านทุกด้าน แล้วก็จะ ผิดไม่มาก ถูกก็ไม่มาก เอาเลยว่าตามตามที่มันเป็นเหตุเป็นผลของมันจริงๆเนี่ย บางทีเราไม่ได้รู้เรื่องหรอกแต่เราผสมลง
<laughs> แล้ว
ขออย่างเดียวอย่าผสมลงแบบ ผสมแบบไม่ไม่ลืมหูลืมตา
แล้วแล้วหลวงพ่อทราบไหมฮะแม้กระทั่งคุยในรายการที่ผมบอกพ่อบางทีไม่อยากคุยเรื่องนี้เพราะว่าเหมือนไปเชียร์ให้คนไปดู เพิ่มขึ้นเลยนะแล้วก็จริงๆไม่เราไม่ได้ค่าการตลาดเลยเลยนะเนี่ย
อ่าใช่ ใช่ เอาละเปลี่ยนเรื่องอื่นดีกว่า
นิดนึงผมว่าก่อนเป็นเรื่องอื่นเพราะว่าผมผมไม่อยากให้ค้างไว้หน่อย
อืม อืม
เพราะว่าผมพูดเสร็จปั๊บเดี๋ยวกลายเป็นว่าเนี่ยผิดเป็นอย่างนี้ไม่ ผมอยากจะอธิบายข้อความเพิ่มเติมว่ารายการต่างๆที่ไปสำรวจมาเนี่ยปรากฏว่าอย่างรายการของคุณสรยุทธ์ไปสำรวจเนี่ยปรากฏว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็จะดู Netflix กันต่อไปนะ
อืม
ก็เลยทำให้เหมือนกับว่าจริงๆแล้วหลายคนเนี่ยเขานึกออกว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงบรรยากาศมันก็เป็นไปตามที่เขาไปเซอร์เวย์มานั่นแหละ
อืม
ทีนี้นิดนึงหลวงพ่อถึงแม้หลวงพ่อว่าจะให้หยุดตรงนี้ผมหยุดอยู่แล้วครับมันมันไม่มันคงไม่ไปไหนต่อแต่ อยากจะได้เขาเรียกอะไรอ่ะ การอนุมานหรือเปรียบเทียบนิดนึงเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าผมพูดเลยหลวงพ่อต้องพูดต่อแน่นอน ใครที่เคยดูคลิปหลวงพ่อสั้นๆน่ะ หลวงพ่อฮะอาการเดียวกันเลย
โอ้ที่เอาเราไปตัดเราก็ อัด <laughs> เราก็
ใช่ไหมหลวงพ่ออันนี้อันนี้พูดพูด
เราก็โดนเละมา
ผมก็พูดด้วยความเคารพหลวงพ่อกันว่าเวลาหลวงพ่อนึกออกว่า
อืม อืม
มันไม่ใช่อ่ะมันคุณไม่มาดูจนจนครบแล้วคุณเอาไปใส่หน่อยเดียวแต่ว่าถ้าหลวงพ่อผิดหลวงพ่อก็ขอโทษใช่ไหมคนละเรื่องกันคนละเรื่องกันนะฮะต้องบอกก่อน
อืมอืม แน่นอน เวลานี้นะ
อืม
ไอ้เรื่องที่เอาเราไป ก็มันสไตล์เดียวกันแล้วนั้นนาบเดียวกันเลยว่าไปแตะหาว่าเราแตะหาว่าเราซ้อหาว่าอะไรก็ตาม
อ่า อ่า
ปรากฏว่า คนที่เคยมาอยู่ที่นี่ทำบุญเป็นเวลานาน ถึงกับประกาศตัวไม่มาเหยียบวัดนี้
อืม อืม
บางทีเนี่ย บ้านเดียวกันนะ ลูกเขยลูกสะใภ้ ได้ข้อมูลอย่างนี้แล้วก็ไปเล่าให้แม่ยาย แม่ยายฉุนปึ๊ก
อ่า
ประกาศตัวไม่มาอีกแล้วไม่ทำอีกแล้วอย่างนี้ก็มี
อืม
เพราะนั้นใครที่ เวลาไปจุดประกายให้เขาเกลียดแล้วความจริงที่เอาไปจุดให้เกลียดเนี่ย มันไม่ได้เป็นความจริงโดยตลอดสาย
อืม
ก็ต้องฝากกันไว้ว่า คุณจะเสียมิตรเสียอะไร เสียเนื้อนาบุญเสียอะไรก็แล้วแต่ ที่เราควรจะไปทำต่อของเราได้ กลายเป็น หยุดบุญหยุดกุศล กับสถาบันนี้กับวัดนี้กับท่านนี้ ไปโดยแบบชนิดที่ และไม่ยอมรับฟังนะ จะไม่ฟังด้วยนะ ผมไม่ต้องมาอธิบาย
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ให้ส่งใครไป
ใช่
มา
ฮะ
ส่งใครไปเรื่องจริงมันเป็นอย่างนี้ไม่ต้องมาไม่ฟัง
อืม
ฉันฟังจากลูกแล้ว
<laughs> ใช่ไหมฮะ ทีนี้นิดนิดเดียวหลวงพ่อคือที่ที่ต้องพูดเรื่องตรงนี้มาเทียบเคียงกับเรื่องของหลวงพ่อเพราะว่า พอถึงที่สุดแล้วมันมันเป็นวิทยาศาสตร์นะหลวงพ่อผมผมใช้คำนี้นะเพราะมันง่ายนิดเดียวเองฮะอยากรู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไง ก็กลับไปดูสิครับยังฉายอยู่เลยฮะ
ใช่
คือมันไม่ได้หายไปเลยนะยังอยู่ตามปกติ
มันไม่ได้หายไปไหน
ก็แสดงว่าถ้ามันผิดปกติจนมันไม่น่าเชื่อเนี่ยแม้กระทั่งที่หลวงพ่อพูดไปในเทปของรายการเราเนี่ยหรือแม้กระทั่งคุณเนี่ยโน้ตอุดมเนี่ยไม่อยากไปโปรโมทนะแต่เขาก็ขึ้นอันดับหนึ่งแล้วตอนนี้แบบกลายเป็นช่องที่ <laughs> เป็นรายการที่คนดูเยอะที่สุดเนี่ย
แน่นอน
คำถามคือก็อยู่ตรงนั้นไงก็ไปดูสิฮะแล้วถ้าไปดูเสร็จแล้วจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรก็ว่าไปเพราะมันเป็นวิทยาศาสตร์ครับเรื่องนี้ใช้ผมตอบแบบนี้แล้วกันนะอันนี้ไม่ได้ไม่ได้เชียร์ใครนะแต่ไม่อยากให้ ผมพ่อนึกออกใช่ไหมเวลาคนที่ สมมติว่าคนที่ถูกกล่าวหาเนี่ย แล้วมันไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะสมมตินะ
อืม
มันก็ช้ำนะ
มันมีนักโทษในเรือนจำหลายคนที่มันต้องติดคุก
ฮะ
ทั้งๆที่ไม่ได้ทำ ขอให้นึกถึงเรื่องนี้กันบ้าง
แล้วพ่อรู้ไหมฮะแล้วแล้วมันมีมุกตลกที่โหดมากแล้วน่าเสียใจ
เออ
เขาจะพูดมุกตลกเดียวกันต่อจากหลวงพ่อฮะว่านักโทษทุกคนในเรือนจำพูดแบบนี้ฮะ ความหมายคือ มันเลยพิสูจน์กันไม่ได้ในเมื่อผ่านกระบวนการไปแล้วก็
ใช่ใช่
ก็ว่ากันไป